สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดีเจภูมิเคลียร์ดราม่ากินปลาสวยงามยันไม่ใช่ปลาอนุรักษ์วอนเปิดใจกินหลากหลาย โดยล่าสุดดีเจภูมิออกมาโพสต์คลิปวิดีโอชี้แจงผ่านอินสตาแกรมว่าตนเพิ่งเห็นดราม่าเกี่ยวกับการทานปลาพิงกี้ซึ่งปลาพิงกี้หน้าตาสวยงามมากน่ารักแต่ความจริงไม่ใช่ปลาที่หายากมันเป็นปลาที่ค่อนข้างมีเยอะและสิ่งที่เราติดตอนนี้คือคำว่าปลาที่มันสวยงามน่ารักไม่ควรไปแตะต้องเขาแต่ในเชิงของการอยู่รอดการที่เรากินปลาหลากหลายสายพันธุ์มากที่สุดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อจะได้ไม่เป็นการกดดันปลาสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งอย่างเช่นปลาเก๋งถูกกินจนเกือบหมดทะเลเพราะฉะนั้นการกินให้มันกระจายมากที่สุดถือว่าดีที่สุดและสุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนเปิดใจรับประทานปลาหลากหลายสายพันธุ์เพื่อที่จะได้ไม่กดดันสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งพร้อมกันนี้ดีเจภูมิโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมอีกว่าเพิ่งขึ้นถึงฝั่งยังไม่ทันไรก็มีดราม่าซะแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับปลาพิงกี้ปลาสีทองปลาตาหวานปลาพวกนี้ที่ชาวบ้านไม่ค่อยรู้จักหรือคุ้นหน้าคุ้นตากันเพราะว่าเขาเป็นปลาน้ำลึกอวนลงไม่ถึงต้องตกมือเท่านั้นแต่เขามีจำนวนเยอะนะครับไม่ใช่จะสูญพันธุ์หรือเป็นปลาอนุรักษ์อะไรเขาจะมีสีสันสวยงามผมเห็นก็ยังชอบเลยแต่คิดต่างได้นะครับส่วนตัวผมกับเพื่อนๆจะเน้นโปรโมทการเปิดใจและรับประทานปลาให้หลากหลายชนิดเพื่อไม่ให้ชนิดใดชนิดหนึ่งโดนกดดันเกินไปการที่เรามองว่าเขาสวยเราไม่ควรทานเขาเราควรทานปลาเก๋าปลาอะไรที่หน้าตาไม่ดีโดยจริงๆแล้วมีผลกระทบในเชิงลบกับความสมดุลของระบบนิเวศมากกว่าด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ